บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ <laughs> ภาษาภูไทนะคะ เอิ้นว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ มื้อนี้อีหล่าอยู่เฮือนนะคะ ต้องขออภัยแสงเทิงหัวหน่อยนึงนะคะ พอดีว่าตอนนี้คือแดดกำลังแฮง ก็เลยแสงเข้าฝั่งทางนี้นะคะ มื้อนี้เนาะอีหล่าจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ และก็มารีวิวนี่เลยนะคะทุกคน นี่ ฮังนิ่มนะคะ ฮู้จักอยู่บ่คะ PFC บอกเลยว่ามื้อนี้หวานเจี๊ยบนะคะ ผู้ใดเคยกินบ่ นี่ล่ะค่ะ มาค่ะทุกคน มื้อนี้เดี๋ยวเฮามาเริ่มคำแรกกันเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ เสนอคำแรกเลยกันนี่เลยค่ะทุกคน นี่ ภาษาภูไทนะคะ เอิ้นว่า ฮังนิ่ม ฮังนิ่มนะคะ ฮัง ฮังนี่ก็แปลว่า ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ จะแปลว่ารังนะคะ ถ้าฮังนิ่มนี่ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่า รังนิ่มนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนฮังนิ่มเนาะ ไปเอ็ดอันฮังอยู่เทิง อยู่นำไม้นะคะ อันนี้ภาษาไทยจะเอิ้นไม้ แต่อีหล่าบ่รู้ว่าเป็นไม้ต้นอีหยังนะคะ อันนี้ก็เอิ้นไม้ ไม้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ไม้นะคะ จะเป็นสำเนียงซื่อๆนะคะ ก็ไม้นะคะ ฮังนิ่มเอ็ดฮัง เอ็ดอยู่เทิงต้นไม้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วจะบอกเลยว่าน้ำ จะบอกว่าในฮังนิ่มเนาะ มันมีสิ่งที่ว่าหวานเจี๊ยบอยู่ทุกคน เบิ่งความฉ่ำ เดี๋ยวอีหล่าสิซิมปัน PFC เบิ่งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮามาคำที่ 3 กันก่อน คำที่ 3 กันนี้เลย แนวใส่นะคะ อันนี้ภาษาไทยจะเอิ้นพระธาตุนะคะ พระธาตุ อันนี้เป็นพระธาตุสี่เหลี่ยมเนาะ พระธาตุนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ถาดนะคะ คือถาดใส่ข้าวใส่ของเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นพระธาตุเซอฮังนิ่มมาเลยนะคะทุกคน บัดนี้มีทั้งหมดสามคำนะคะ ที่เราจะทบทวนเนาะ คือคำแรกเลยก็คือ อันนี้ฮังนิ่มนะคะทุกคน ถ้าแปลเป็นไทยก็รังนิ่มนะคะ ฮังนี่แปลว่ารังนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้นะคะ ไม้นะคะ ถ้าแปลภาษาไทยก็ไม้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ค่ะ จะเป็นพระธาตุนะคะ พระธาตุเซอฮังนิ่มมาเนาะ กะแปลเป็นไทยก็ถาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซิมกันเลยนะคะทุกคน เบิ่ง เบิ่งความฉ่ำนะคะ เบิ่ง เห็นบ่ นี่ ที่นี้ลาลอยซิมไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง แต่ว่าจะมาซิมโชว์ PFC เบิ่ง มาค่ะ หวาน หวานแบบว่าขึ้นตาเลย มันเป็นหวานที่ หวานแบบธรรมชาติ หวานแบบละมุนอะ หวานแบบ ฮู้เลยว่าเป็นหวานแบบธรรมชาตินะ <laughs> อธิบายบ่ถูก แต่ว่ามันแซ่บแล้วก็หวานแบบมีความฉ่ำในตัวนะคะทุกคน เบิ่ง เบิ่งเลยว่าฉ่ำแฮง ฉ่ำนะคะ ภาษา ฉ่ำ มันฉ่ำ มันฉ่ำนะคะ แปลเป็นไทยแล้วทุกคน เบิ่งเนี่ย เบิ่ง ฉ่ำอีหลีค่ะ บอกเลยว่าแซ่บนะคะ อาจจะไป เดี๋ยวเอาไปปันอีแม่กินพร้อมนะคะ เดี๋ยวอีหล่าเว้าไปว่ามากินผู้เดียวเหมือนนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้เนาะ ผู้ใดยังมีฮังนิ่มอยู่ก็มาฝากอีหล่าเด้อค่ะ อีหล่ามักอยู่เด้อค่ะทุกคน นี่แซ่บนะคะ เบิ่ง อันนี้ค่ะ เห็นเป็นตัวเลขไว้นะคะ ไผแปลเป็นเลขนะคะ ก็ไปซื้อได้นะคะ นี่ เหมือนจะเป็น 2 หรือว่า 5 นะคะ แต่ตอนนี้ย้อยแล้วนะคะ ฮังนิ่มเฮา ความหวานเจี๊ยบได้ย้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีหล่าจะขอตัวนะคะ คลิปนี้เนาะ ผู้ใดอยากกินฮังนิ่มคือหล่าคอมเมนต์บอกได้เด้อ หรือว่าผู้ใดยังมีอยู่ก็ถ่ายรูปมาปันกันเบิ่งเด้อค่ะ ว่าฮังนิ่มสิคักงามคือจั่งของอีหล่าบ่ มีเลขให้เบิ่งพร้อมไหมเนี่ย เผื่อผู้ใดอยากเอาไปซื้อหวยนะคะ นี่ๆๆ เบิ่งเลย ผู้ใดแปลเลขเก่งๆ บ่ 5 กับ 2 แล้วค่ะตรงนี้ <laughs> มาเรื่องเลขเสยนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวลาทุกคน คลิปนี้อีหล่าก็ฝากกดไลค์นะคะ และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อ ขอบพระคุณค่ะ บ๊าย
อีหล่าขอบคุณบ่าวภูไทใจมักม่วน และกับป้าดีนะคะ ที่เอาฮังนิ่มมาให้ในมื้อนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ